ไม่งอแงไม่เอาของเล่นนะคะ ไม่งอแงนะหยุดร้อง
คุณพ่อคุณแม่คะ ทุกครั้งเวลาที่เราโกรธหรือว่าโมโหเนี่ยค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่คิด4ข้อนี้ก่อนนะคะ เราควบคุมอารมณ์ง่ายกว่าลูกหรือเปล่า ก่อนโมโหใส่ลูก เสียงของเราดังขนาดไหนเวลาที่เราตะคอกลูก อายุของเรามากกว่าลูกขนาดไหน ก่อนที่จะไปว่าลูกว่าไม่รู้จักโต แรงของเรามากขนาดไหนเวลาที่เราตีลูก มันทำให้ลูกเจ็บหรือเปล่า
ไม่งอแงไม่เอาของเล่นนะคะ ไม่งอแงนะหยุดร้อง
ถ้าเราเป็นพ่อแม่ที่อารมณ์ร้อนโมโหง่าย และเคยตวาดหรือว่าเสียงดังใส่ลูก 3 ข้อนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องทำให้ได้ค่ะ Kids Family เคยนำข้อมูลเรื่องวิธีจัดการแก้ไขนิสัยอารมณ์โกรธโมโหร้ายของลูกมาแล้วนะคะ ครั้งนี้อยากชวนคุณพ่อคุณแม่มาเปลี่ยนนิสัยตัวเองกันค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่รู้ตัวว่า เป็นคนที่อารมณ์ร้อนโมโหง่ายนะคะ จะสอนลูกให้อารมณ์เย็นยังไงดี ต้องฝึกและแก้ไขตัวเองก่อนค่ะ 1. รู้จักตัวเอง น้อยคนเลยนะคะที่จะรู้ตัวเอง ยอมรับตัวเอง และคิดแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้น อย่าลืมนะคะว่าเราเป็นยังไงลูกของเราก็เป็นแบบนั้น ลูกเป็นกระจกสะท้อนให้เรานั้นเห็นตัวเราค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่เรารู้จักตัวเองนะคะ จะทำให้เรารู้ว่าเราจะจัดการอารมณ์โมโหร้ายของเรายังไง เราจะตอบโต้คนที่ทำให้เราโกรธยังไง 2. สังเกตตัวเองหาสาเหตุที่ทำให้เราโกรธ ให้เราสังเกตตัวเองค่ะว่าอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้เราปรี๊ดหรือว่าโกรธได้นะคะ และให้แก้ไขจากตัวของเราเองค่ะ อย่างเช่น เราคิดว่าใครทำอะไร มีเหตุการณ์อะไร หรือว่ามีคำไหนที่เราแบบฟังแล้วทนไม่ได้ อย่างเช่น แม่อาจจะไม่โอเค ทนไม่ได้ที่โดนคุณพ่อบ่นหรือว่าตำหนิ แต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่เป็นไรนะ ถึงจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ตาม แต่ถ้าเป็นสามีเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห ทนไม่ได้ แบบนี้เป็นต้นค่ะ เมื่อเราเนี่ยค่ะ ค้นเจอจุดอ่อนของเราแล้วเนี่ย ให้คิดหาวิธีจัดการ การตอบโต้ว่าถ้าเจอแบบนี้อีกอ่ะ จะพูดยังไงอ่ะ แก้สถานการณ์ยังไง ตัวอย่างเช่น คำพูดอะไรที่พ่อพูดแล้วแม่หงุดหงิดเนี่ย แม่จะพยายามระงับมันนะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ยังรวมถึงสุขภาพร่างกายจิตใจในช่วงนั้นด้วย บางคนอาจจะหงุดหงิดในช่วงแบบประจำเดือนมา บางคนอาจจะอดนอน หรือบางคนอาจจะมีความเครียดอยู่ในใจ แบบนี้เป็นต้นค่ะ 3. ทำอารมณ์ให้มั่นคงและอย่าเติมเรื่องไม่ดีเข้าไป คุณพ่อคุณแม่คะ เมื่อเรารู้จักตัวเอง หาสาเหตุที่ทำให้เราโกรธหรือว่าวิเคราะห์หาจุดอ่อนของเราได้แล้วเนี่ยค่ะ เราต้องแก้ไขด้วยการทำให้อารมณ์ของเรามั่นคงค่ะ เมื่อพ่อแม่อยู่ใกล้ลูกมากที่สุด เป็นเรื่องที่เราต้องควบคุมและจัดการกับอารมณ์ของเราค่ะ ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนตัวเอง ผลที่จะตามมาก็คือ ลูกก็จะเป็นเด็กอารมณ์ที่ไม่มั่นคงเหมือนเรานั่นเอง คุณพ่อคุณแม่คะ อย่าลืมนะคะว่าสิ่งสำคัญเราจะต้องระงับความโกรธแล้วก็อารมณ์ของตัวเองให้ได้ก่อน การแสดงออกที่รุนแรงของเราเนี่ยค่ะ พอเราหายโกรธแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกอะไร แต่ลูกเขาจะจำภาพของเราไปตลอดจนโตนะคะ คิดให้มากก่อนที่เราจะทำร้ายจิตใจของลูกด้วยอารมณ์ ให้นึกถึงในวันที่ลูกเกิดนะคะ เขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ร้องไห้งองแงโยเย เราเป็นยังไง เราพูดกับเขายังไง เอาสิ่งเหล่านั้นมาทำกับลูกตรงหน้าเราตอนนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่รู้ตัวนะคะ ว่าเป็นคนที่อารมณ์ร้อนหงุดหงิดโมโหง่ายนะคะ อยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันมาค่ะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะ Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ
อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ